ชาวชัยนาทมานาน เพราะฉะนั้นถึงแม้การเมืองจะยังไม่นิ่งยังไง การเมืองจะยังไม่มีความชัดเจนยังไง แต่พรรคก้าวไกลของเราชัดเจนเหมือนเดิม ขอทำงานให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวชัยนาท ขอเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าการเกษตร ขอดูแลอุตสาหกรรมโคนม และอยากจะเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องทั้งประเทศไทยและต่างชาติมาเที่ยวที่ชัยนาทกันเยอะๆ ให้เศรษฐกิจชัยนาทรวย รวย แล้วก็รวยต่อไป อ๋อ ชาวชัยนาทเหมือนเดิม ตอนนี้การเมืองฝุ่นตลบ การเมืองไม่นิ่งยังไง แต่ผมคิดว่าศักยภาพของเมืองชัยนาทนี่ชัดเจนแน่นอนครับพี่น้อง และนั่นคือสาเหตุที่ผมยกทัพพรรคก้าวไกล มาเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวจังหวัดชัยนาทนะครับ ดูทั้งเรื่องเกี่ยวกับโคนม และมางานสุรามีรัยในวันนี้ครับพี่น้อง ต้องการจะเห็นส้มโอของชัยนาทได้รับการแปรรูปเป็นไวน์และมาชิมไอเป้ด้วยไอเป้อยู่ที่ไหนเนี่ย อยากจะใช้โอกาสนี้ครับ สื่อสารวันนี้มีพี่น้องสื่อมวลชนมาด้วย ตั้งแต่เรามาเป็นอดีตอนาคตใหม่ จนกระทั่งมาเป็นพรรคก้าวไกล เราเติบโตขึ้นมามากกว่าเกือบเท่าตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง จากที่เคยให้คะแนนเรา สี่หมื่น กว่าคะแนน กลายมาเป็น เจ็ดหมื่น กว่าคะแนนในปี หกหก ที่ผ่านมา และถึงแม้จะไม่ได้สสเขตในชัยนาทแม้แต่หนึ่งคน แต่คะแนนบัญชีรายชื่อ คะแนนของพรรคก้าวไกลมาเป็นอันดับหนึ่งครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะให้พี่พี่ทีมอย่างนี้นะขอขอเซลฟี่ก่อนของพี่น้องชาวชัยนาทเลยนะครับทุกคน
โอเคครับกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม
เราเราไปหลุมพี่พิมพ์สัญญากันก่อนได้ไหมสัญญานะอย่าโอเคสัญญาต้องชอบโอเค
ฟังหน่อยสิว่าต่อไปนี้เนี่ยเรียนวิทยาศาสตร์ เรียนพวกเกี่ยวกับเคมีชีวะ เอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงแล้วนะ ไม่ใช่ต้องมาท่องสมัยผม
ใครที่อยู่ใต้วิดีโอแล้วก็ขอรบกวนทยอยออกให้คนอื่นที่ยังไม่ได้ ครับผม
น้ำตาลโตนดเป็นหัวเชื้อ เรามั่นใจเหลือเกิน ว่าการทำงานการเมืองแบบพรรคก้าวไกล วิถีแบบก้าวไกล วิสัยทัศน์แบบก้าว